ละมุดกระสวยมาเลต้นนี้ มีอายุปลูกได้สองปีแล้ว ซึ่งได้ลงปลูกไว้ในเดือนกรกฎาคมปีหกเจ็ด ซึ่งมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง มีการแตกยอดและใบใหม่ออกมาอย่างสม่ำเสมอ ในระหว่างที่ปลูกนั้น ได้มีการออกดอกมาเป็นระยะระยะ เมื่อได้สำรวจดู ในครั้งนี้เราพบว่า ต้นละมุดนี้เริ่มติดผลบ้างแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ แม้จะออกดอกมาอย่างสม่ำเสมอ แต่ดอกเหล่านั้นก็หลุดร่วงไป ยังไม่สามารถติดผลได้ เนื่องจากต้นยังมีความสมบูรณ์ไม่เพียงพอ ในครั้งนี้เราพบการติดผล ซึ่งยังมีจำนวนไม่มาก เนื่องจากต้นยังมีขนาดที่เล็ก และผลของละมุดจะเพิ่มขึ้น ตามขนาดของลำต้นละมุดที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เราจะใช้การบำรุงต้นละมุด ด้วยการเติมปุ๋ยคอกอย่างสม่ำเสมอ ในครั้งนี้เราใช้ปุ๋ยคอกจากมูลไก่ ร่วมกับดินที่หมักจากใบไม้ ใส่ในบริเวณทรงพุ่มของต้น โดยระวังไม่ให้ใกล้ชิดโคนต้นมากเกินไป